วันนี้นำเสนอตอน หุ้นไข่ทองคำ ผมซื้อหุ้นไทยไว้ตัวหนึ่ง ชื่อตัวย่อก็คือ A ผมซื้อไว้เมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ราคา สองจุดหนึ่งห้า บาท ปัจจุบันนี้นะครับ กันยายนปี สองพันยี่สิบห้า ผ่านมา สาม เดือน ราคาปัจจุบันคือ สี่ บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ กฎข้อแรกของตลาดหุ้น คนที่ได้กำไรไม่พูด แต่คนพูดเยอะๆ พูดบ่อยๆ เขาไม่ได้กำไร เขาขาดทุนและอยากระบายก็เลยพูดเยอะหน่อย เพราะถ้าคนที่ได้กำไรพูด คนเล่นสั้นหรือว่าเดย์เทรดก็จะเข้าไปแย่งกันซื้อหุ้นตัวนั้น ทีนี้หุ้นตัวนั้นมันจะไม่ขึ้น เพราะคนที่เขากำลังเก็บหุ้นตัวนี้อยู่และมีเงินมาก เขาจะไม่จ่ายกำไรให้คนเล่นสั้น กฎข้อต่อไปนะครับ ปันผลของเราไม่เท่ากันนะครับ หุ้นตัวนี้จ่ายปันผลล่าสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท หรือว่า สิบ สตางค์ ผมซื้อมาที่ สองจุดหนึ่งห้า บาท สิบ สตางค์เนี่ย ถ้าคิดเป็นเงินปันผลก็คือ สี่จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ไปซื้อหุ้นตัวนี้ที่ สี่ บาท เมื่อคิดย้อนกลับมาเป็นปันผลเนี่ย จะอยู่ที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แม้ว่าจะเป็นหุ้นตัวเดียวกัน แต่ปันผลไม่เท่ากัน เพราะต้นทุนหุ้นเราซื้อเนี่ย ณ เวลาต่างกัน อีกข้อหนึ่งที่ผมเพิ่งรู้นะครับ คืออัตราส่วนเงินปันผลตอบแทนที่แสดงในเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาขึ้นว่า หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้ผมได้ปันผลมาผมได้ สิบ สตางค์เนี่ย ผมก็เริ่มรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ แน่ๆ เพราะว่า หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ มันต่ำมาก ทีนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมา ปรากฏว่าเงินปันผลที่แสดงตามเว็บไซต์ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันไม่ใช่ปันผลที่จ่ายล่าสุด ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง บาท สิบ สตางค์เนี่ย มันไม่ใช่ตัวเลขนั้นนะครับ มันคือปันผลในอดีตรอบปีล่าสุด เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตัวเลขนี้นะครับ มาพิจารณาการซื้อหุ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสูตรการคำนวณของตลาด เพื่อนๆจะซื้อหุ้นตัวไหน เพื่อนๆต้องรู้ว่าต้นทุนที่เพื่อนๆจะซื้อตอนนั้นเนี่ยเท่าไหร่ และเขาจะจ่ายปันผลกี่บาท ใช้ปันผลในอดีตไม่ได้ นี่นะครับคือหน้าตาเอกสารนำส่งไข่จากตลาดหลักทรัพย์นะครับ โดยศูนย์รับฝากหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีผลตามกฎหมายนะครับ และยังโอนเป็นมรดกได้ด้วย ผมนั้นมีความสุขทุกครั้งนะครับ ยามที่ได้รับเอกสารนำส่งไข่ ผมทยอยซื้อไก่หลายสายพันธุ์มาเก็บไว้ เช่นถ้าเขาขายตัวละ สองจุดห้า บาท โดยปกติก็จะซื้อ หนึ่งร้อย ตัวนะครับ ผมก็ใช้เงินประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาท ในการซื้อไก่แต่ละเล้า ทีนี้ผมก็รอให้ไก่ออกไข่นะครับ อายุ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ผมก็ยังได้ไข่อยู่ ผมได้ไข่ไปตลอดชีวิตนะครับ และถ้าคุณมีแม่ไก่มากพอ ไข่มันพอที่จะซื้อทองคำได้